สวัสดีครับ มาพบกับหลงเสน่ห์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับ ผมมีสองสายพันธุ์เหนือดวงแล้วก็ดารานพรัตน์ครับผมมีข่าวดีนะครับท่านท่านใดที่สะดวกชำระปลายทางครับผมตอนนี้ร้านหลงเสน่ห์ก็มีเก็บปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ขอเก็บเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะครับผมมาไม่เสียเวลามาดูต้นแรกกันเลย ต้นแรกนะครับ เป็นดารานพรัตน์ครับผมนี่เลย ต้นใหญ่นะครับ ปลายสวยทุกใบเลย เห็น นะ ผม ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปต้นที่สอง นี่เลยถ้าจะเป็นเลกาซี่แล้วครับผม นี่ ตัดไหมมาเห็นไหมครับ สวยมาก ไปต้นที่สามครับ นี่เลย สวยมากต้นนี้ แม่เขาม่วงนะครับผม นี่เลย ต้นที่สี่ครับผม ดารานพรัตน์ครับ จริงๆ สวยมาก ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ทุกต้นเลย กระถางสี่นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง เก็บไปทำเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะครับ ปลายทางเพิ่ม ยี่สิบ บาท ต่อไป นี่เลยเหนือดวงครับผม ต้นที่หนึ่งนี่ใบล่าสุดนะครับ จึงๆอย่างนี้เลย ขาวกัดมาแล้ว แดงกัดมาแล้วครับ ต้นใหญ่นะครับ ใบฝ่ามือละ สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งครับ หนึ่ง สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้นใหญ่จริง <laughs> เอาไปอัพกระถางหกกระถางแปดได้เลยครับผม ต่อไปเหนือดวงต้นที่สองครับ นี่เลย เห็นไหมครับใบ สวย ไซส์เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทครับผม ต้นที่สองครับ เหนือดวงต้นที่สามครับผม นี่ใบล่าสุดสวยมาก เริ่ม โตแล้วก็เริ่มป้ายแดงมาครับ ต้นนี้จะเล็กหน่อยนะครับผมกระถางสี่นิ้วเหมือนกัน นี่เลย ต้นนี้สองร้อยสี่สิบบาทครับ สองร้อยสี่สิบบาทครับผม แล้วก็ต้นสุดท้ายเหนือดวงครับ ขาวมาแล้วแดงมาแล้ว สองร้อยสี่สิบบาทเช่นกันครับผม เหนือดวงมีต้นใหญ่สองต้นเล็กสองนะครับ นี่สวยๆเลย ฝากติดตามร้านด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อนะครับ ติดต่อได้ที่ LINE นะครับผม ajomcc นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เก้า ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมทบทุนสร้างกุฏิพระสงฆ์เหมือนเดิมนะครับผมที่วัดป่าบ้านเหล่าถาวร ลูกค้าท่านใดสนใจร่วมบุญนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ